หมออีแดงคำแรงมีบอกพี่มา โอสะเนหา มันตาเจ้าอยู่แห่งไหน พี่มาเจ้าหลบอยู่ไหน พี่มาเจ้าหลบอยู่ไหนพี่จะขัดใจที่ผาหมออีแดงพี่จะขัดใจที่ผาหมออีแดงเรานัดกัน วันนั้นว่าจะมารอลืมแล้วบ่ ลืมอายแล้วบ่
ขอบคุณ พี่รูปทองด้วย และตัวหนังสือลุงตู่หน่อยพดผมแนมไปเห็น เอ้าโอ้ย กลางคืนเป็นเจ้าสาวกลางวันเป็นเจ้าเจ้าบ่าว ลูซี่ของแท้ ของแท้ของแท้ลูซี่ บาดใบใหม่ไม่เต็มเลยพี่น้อง
เหี้ย
ใบใหม่ขึ้นลนดีแท้
ว้าย ว่าที่กินหน่วยแล้วมันมีแต่ยอด
โอ้แล้วตัวเป็นเสียง เป็นไงนี่ หื
แขนลอยพ่อ
แขนลอย
ตรงสีเงา
ตรงศอก พ่อปวดนอนปวดตรงศอกนะยกนั่งลานยำใดปวดยำนั้น
บ่ยากเจ้าก็ เจ้าก็เปลี่ยนไอ้ดอนจ้ะเจ้าก็นอน รับรองเลยเจ้าอยู่กับหม่อง ผู้ไปใส่ดอกนอนซอยกันเถอะ ลูกพี่เอาไปทั้งลูกพี่กู ไอ้มอง ไอ้มอง มาทอดไม่คุยเรา
แล้ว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  โอ้ต้นไม้บักหลายคนก็หลายมันขึ้น <laughs> จักอันใดต้นไม้จักอันใดคนมันขึ้น
บ่ได้จักเทื่อดอกไอ้คนนี่บ่ได้พ้อกันแต่แต่มาแต่นอกผมบ่ทันเห็น
เต็มอันเนี้ยครับ เดี๋ยวพูนฮอดศาลามันขึ้น ใช่ล่ะ ฮอดใช่ล่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับ มันแคบเข้าทีละคันสองคัน ไหนโรเบิร์ต แซ่บบ่ เบิ่งแต่เสียงอ้าก็แซ่บ
เดินหน้ารถหน่อย
เป็นไง
เดินหน้ารถหน่อยฮะ
ช่างนายในตำนาน ช่างนายในตำนานมันดิ ฮะ อีกบ่เกินสองชั่วโมงดอกแล้ว คืนนี้ก็จะได้ พักแรม พักแรมพักแรม คิดเบิ่งพี่น้องที่ ที่ที่ไม่ได้แคบเลยแต่ต้นไม้มันหลาย จักหยังเป็นคนที่หยังต้นไม้เต็มฮอดกำแพงพุ่นเบิดครับ พู้นฮอดศาลาพุ่นเต็ม คณะกรรมการ เพิ่น เซาเสียบโบตั้งแต่ สามทุ่ม ครึ่ง ผมก็เลยถามเขาเอ้า เสียค่าบัตรบ่ครับเสียบโบเอาเพิ่นว่าเอ้าคือบ่ได้เสียบเนาะ สองพัน สองพัน อันเบิดเบิดตั้งแต่สามทุ่มครึ่งเพิ่นก็เลยเสียดายครับเพิ่นนึกว่าคนสิบ่หลายครับ เพิ่นเพิ่นเอาโบมา สองพัน ครับ บัดนี้มันเบิดตั้งแต่สามทุ่มครึ่งครับ คนเมื่อคืนก็ ห้าพันอัพครับ เนี่ยครับพี่น้อง เมื่อเมื่อคืนก็ เสียงออกดีครับ ต้นไม้มันก็ เพราะว่า เครื่องเสียงมันอยู่ ระดับต้นไม้ใบใบมันมันก็เลยดังออก ทะลุอยู่ครับ เนี่ยครับเมือง <laughs> ต้นตาลก็มี โอ้ก็ได้บำรุงกัน
โอ้เขียนซื้อมาเนี่ยจู่เรา
เตี้ย
เอฟซีเราหลายเนาะ
นี่จาก
สวัสดีครับ
คุณ จากคุณพี่รูปทองสนับสนุนมา
ครับขอบคุณมากครับ
ตัวหนังสือเราก็หน่อยผมอ่านบ่เห็น บ่แม่นว่าเขาเฒ่าเด้เขาอ่านบ่เห็น
บ่แม่นเขาอยู่บ่ใส่แว่นตา
บ่ บ่ บ่เฒ่าเด้บ่
ใส่แว่นสายตาย่านไว้
บ่เฒ่าแต่มันแนมบ่เห็น
เอ้ยว่าเท่า
ตัวหนังสือมันน้อย
อาจารย์เฒ่าตัวนี้นะครับคนก็ได้ตัว อาจารย์ไม่
<laughs>
อยากกินน้ำมัน
ครับพี่น้อง นี่ก็สุดกำแพงพอดีคนก็เต็มแถวนี้ครับนี่ ล้นเบิดเลยครับนี่ แดด ออกอีกแล้วแดดออกอีกแล้ว วันนี้เดินทางระยะทางสี่ร้อยแปดสิบเกือบห้าร้อยไปแล้วครับผู้ใดลงทางก็ห้าร้อยกว่า ถ้าคนถ้าคนพอก็จะได้ยกขึ้นรถเลยนะครับอันนี้คนคนไม่พอครับ ตอนนี้ต้องการอีกสิบคนครับเดี๋ยว สู้อีกสักหมื่นหนึ่งก่อนครับยี่สิบหก เจ็ดแปดมื้ออาทิตย์หนึ่งเข้าบ้านเดี๋ยวหาคนมาเสริมให้ แผนกละสี่ครับแผนกละ สี่ ปาดฝุ่น แล้วก็รถพระรถพระครับ ติดต้นไม้พอดีครับ เนี่ยครับ ต้นไม้ ส่วนมากมีไม้พยุง ไม้พยุง เป็นมือพักแรมก็เลยบ่ได้ซอยเขาเพราะ ครับผม
ก็ขาดหลายตัวนะอยากได้เพิ่มมาหน่อย
ขาดกี่ตัว
เห็นไหมเวลานั้นแถวเนี้ยต้องตัวเว้นตัวเลยอ่ะ
อืม
มันจะไม่แข็งแรงเอาเพราะ เป็นไม่ได้อยาก
มัน
ได้เพิ่มมันสักหกตัวมันแข็งแรงกว่านะ
ได้ได้เพราะมันหักใช่ไหม
ที่ที่เดิมทีอ่ะ มันขาดอยู่หกอยู่แล้วตอนเราตั้งที่บ้านพักกันนะเช็คของอ่ะ
อืม
ก็ขาดหกตัว
ตอนนี้อีกหกเป็นสิบสอง
ตอนนี้ขาดขาดเพิ่มอีกสาม
เพิ่มอีกสามเป็น
เป็นเก้า
เก้า
มันจะแข็งแรงมากขึ้นนะผมว่า
โอเคโอเคตีนเป็ดกระซิบ <laughs> ตีนเป็ดกระซิบ
ฮะ โอ้ รักมันไปยังไงผมก็งึดหลาย
<laughs> เอา นี่แหละพี่น้อง มันก็ ใช้ ทุกวันเนาะมันก็
เดี๋ยวตอนพักแรมเดี๋ยวให้เด็กๆมาตั้งเช็คของส่งของหนึ่งวันหนึ่ง
อันใด ก็นี่แหละไม่วันหรอกสักสองวันเนี่ยแหละคิดว่า
ครับ
เนี่ย ใช้งานทุกวันมันก็ มี
มันหักพังมาก
ประสิทธิภาพ ไม่เต็มร้อยมันกับหักแน่หยังแน่พี่น้องอันใดพอซ่อมได้เราก็ซ่อม อันใดซ่อมบ่ได้ก็แบบหักไปเลยก็ เป็นเศษเหล็กครับ เนี่ยอ่ะคือจังซี่ก็ซ่อมนี่ครับนี่ เชื่อมจังซี่นะพอได้จังซี่ถ้าหลุดจังซี่ เดินทาง เต็มที่ก็ไปเรื่อยๆคันคันที่ช้าที่สุดก็ประมาณ ห้าหกทุ่มพุ่นละครับ มาครับมาครับรับสมัครผู้ใดสนใจครับ ใครสนใจ มาเด้อ ถ้าเป็นงานเนี่ย ก็ พิจารณาพิเศษ ถ้าเป็นงานพิจารณาพิเศษ มาครับมา นี่ครับ เครื่องปั่น เครื่องปั่นถ้าเกิด ลูกๆเขาเสียบไฟสายให้ครับมันก็เปิดได้ แต่สี่โมงห้าโมงพุ่นแหล้วแต่เขาก็เฮ็ดเวียกเขาเขาบ่มีเวลามาเสียบให้ นี่ครับ ต้องเสียบใส่ตรงนี้ครับเนี่ยเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ ถ้าบ่เสียบมันก็ปล่อยบ่ได้